จะเจรจาไปทำไมเมื่อไม่มีความจริงใจจากกัมพูชา น่าจะเรียกได้ว่าเป็นท่าแท้ที่แก้ไม่หายเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับความตลบตะแลงของทางฝั่งกัมพูชา สมกับคำพูดที่ว่าลูกหลานพญาละแวกลิ้นสองแฉกคบไม่ได้จริงๆ เมื่ออยู่ๆนายฮุนมาเนตลูกชายฮุนเซนได้ออกมาแถลงการว่ากัมพูชาไม่ได้เห็นด้วยกับข้อตกลงใดๆทั้งสิ้นรวมถึงข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมและข้อตกลงสันติภาพที่จะลงนามในเร็วๆนี้ซึ่งทำให้เสียอธิปไตยและอาณาเขตทางกฎหมายของกัมพูชา ซึ่งมันเป็นการออกมาพูดในขณะที่การเจรจากำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร แล้วถ้าจับประเด็นจากคำแถลงจะเห็นว่ากัมพูชาไม่ได้เห็นด้วยกับการเจรจาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นแปลว่าไอ้ที่ป่วนกันไม่หยุดนับตั้งแต่ตอนนั้นที่ยังพากันบินโดรนวางทุ่นยิงเช็คแนวนี่ก็เป็นเพราะว่าไม่ได้เห็นด้วยที่จะหยุดยิงเหรอครับ แล้วที่บอกว่าไอ้ที่กำลังจะเซ็นก็ไม่เห็นด้วยแล้วจะเจรจาต่อไปทำไมครับเจรจาไปลงนามไปก็ไม่พอใจไม่เห็นด้วยและยังคงจะก่อกวนความสงบต่อไปอยู่ดีแล้วจะจัดการประชุมให้มันเปลืองเงินภาษีทำไมครับ และถ้ามองย้อนกลับไปดูดีๆนะครับก็จะเห็นว่าไอ้คนที่พยายามให้มีการเจรจาก็คือพวกเขาเองที่เป็นฝ่ายยั่วยุจนมีการปะทะพอปะทะก็วิ่งไปฟ้องคนนั้นคนนี้ให้เข้ามาแทรกแซงให้เข้ามาไกล่เกลี่ยและเป็นตัวกลางในการเจรจา แต่พอมีการเจรจาเกิดขึ้นกลับออกมาผ่ากลางป้องเฉย สรุปจะเอายังไงกันแน่ครับนอกจากนี้ยังมีกรณีของนายปรักโสคนรัฐมนตรีต่างประเทศเจ้าน้ำตาจอมปลิ้นป้อนคนนั้นอีกนะครับที่ชิงออกมาบอกก่อนเลยว่าทางการไทยพร้อมที่จะปล่อยตัวทหาร 18 คนที่อยู่ในการควบคุมทันทีโดยไม่มีการพูดถึงเงื่อนไขที่ทางไทยเนี่ยเสนอไปแม้แต่นิดเดียว นี่มันดูเหมือนจะเป็นการมัดมือชกนะครับเพราะถ้าทางฝั่งกัมพูชาไม่ยอมทำตามเงื่อนไข 4 ข้อคือถอยกำลังอพยพเก็บกู้ทุ่นและปราบแก๊งสแกมเมอร์ถ้าไม่ทำตามข้อตกลงเหล่านี้แล้วไทยไม่ยอมปล่อยตัวประชาชนฝั่งกัมพูชาก็จะมากล่าวหาว่าทางการไทยไม่ทำตามที่พูดอีกต่างหาก ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลอะไรกับการตัดสินใจปล่อยหรือไม่ปล่อยของทางการไทยนะครับแต่มันก็เหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟความขัดแย้งเอาไว้ไม่ให้มันมอดไปเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง ซึ่งเหตุผลที่ว่านั้นผมคิดว่ามันคงเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนตัวเองจากวิกฤตการณ์ภายในประเทศที่กำลังรุมเร้าอยู่ในตอนนี้แหละครับเพราะตอนนี้มันมีหลายเรื่องเหลือเกินที่กำลังเข้ามาทำลายฐานอำนาจตระกูลฮุนทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่พังพินาศตำแหน่งงานที่เคยหลอกว่ามีเพียงพอ แล้วยังมาต่อที่โดนแฉเรื่องสแกมเมอร์ที่บอกว่าไม่มีมาตลอด แต่พอเกาหลีบุกดันเจอเยอะกว่าฝูงมด กระแสลบๆจากเรื่องพวกนี้กำลังทำให้ศรัทธาในตัวผู้นำตระกูลฮุนตกต่ำลงเรื่อยๆ พวกเขาเลยต้องหันกลับมาหาเรื่องประเทศไทย และเติมเชื้อเอาไว้เพื่อใช้ในการเบี่ยงเบนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะคลี่คลายสถานการณ์ภายในของตัวเองได้นู่นเลยครับ นั่นก็เท่ากับว่าตราบใดที่ภายในกัมพูชาไม่สงบ ประเด็นกับประเทศไทยก็ไม่จบง่ายๆครับ คำถามสำหรับประเทศไทยคือ แล้วจะเสียเวลาไปเจรจากับพวกเขาทำไมครับ รู้ครับว่าการเจรจาคือทางออกแบบสันติวิธี แต่ผมก็ไม่ได้บอกให้ไปโจมตีพวกเขานะครับ แค่ปิดด่านแน่นๆต่อไป ต่างคนต่างอยู่ไปสักพัก รอให้พวกเขาเคลียร์กันเองภายในก่อน ค่อยเจรจาก็ได้ น่าจะดีกว่าการเจรจาไปแบบที่พวกเขาไม่มีความจริงใจ และพร้อมจะไม่ทำตามข้อตกลงอยู่แบบนี้ ว่าไหมล่ะครับท่านผู้ชม